ผมดูแล้วครับ ครับก็สวัสดีครับ นะครับ ตามสัญญานะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับ สภาพของต้นอ่อนผักบุ้งอายุสามวันนะครับ วันนี้เป็นวันที่สามซึ่งเราจะมาเปิดดูกันตอนช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆนิดนึงนะครับผม ใครเข้ามาดูก็เดี๋ยวรอกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้ได้แจ้งล่วงหน้าไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมทุกทุกครั้งที่เรามีการไลฟ์นะครับ เราก็จะแจ้งล่วงหน้าให้ทราบนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนติดธุระนะครับก็ได้เตรียมตัวมานะครับ นะ แล้วก็นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับ ใครยังไม่ ยังไม่ดูครบยังดูไม่ครบทั้งหมดนะครับ อ่าตอนนี้เรามาไลฟ์สดครั้งที่หกแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเราได้นะครับ ชื่อว่าบ้านพระพรต้นอ่อนผักบุ้งออร์แกนิกนะครับผม ตอนนี้ผมเอาไปลงไว้ การไลฟ์สด ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งชุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า อี พี แล้วนะครับนะครับ ห้าคลิปแล้วนะครับ ที่ ได้ลงไว้ตั้งแต่ต้นนะครับผม นะวันนี้จะเป็นวันที่สามครับ วันที่หนึ่งนะครับ เราทำการแช่เมล็ดนะครับ แล้วก็โรยเมล็ดนะครับ อ่าทับถาดไว้ นะครับ วันที่สองนะครับ เรายังทับถาดอยู่นะครับ แล้วก็เราก็มาเปิดรดน้ำมาตอนเย็น หรือตอนตอนประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็ทับถาดไว้อีกหนึ่งคืนนะครับ อ่าทับถาดไว้หนึ่งวันนี้นะครับ เรามาเปิดถาดดูตอนเช้า ปรากฏว่าต้นเนี่ยมันงอกออกมายาวขึ้นมาจากพื้นเนี่ยประมาณสองเซนนะครับ เราก็เลยทำการแยกถาดนะครับ แล้วก็เอามาครอบนะครับ ครอบด้วยถาดเปล่าไว้อีกหนึ่งวันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีห้องมืดนะครับ สามารถครอบแล้วก็เอาถาดที่ครอบเนี้ย เข้าไปไว้ในห้องมืดได้เลยนะครับ อ่านะครับ แต่เนื่องจากนะครับ อ่าผมคิดว่านะครับ ถาดที่เวลาเราครอบเนี่ยมันก็มืดอยู่แล้วนะครับ แล้วเรามีใต้ชายคาแบบนี้ เราก็เลยไม่ได้เอาเข้าห้องมืดนะครับ แต่วันนี้นะครับ ความยาวเนี่ยณเวลานี้นะครับ ผมคิดว่าความยาว ต้นของต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันน่าจะขึ้นมาชนถาดด้านบนแล้วนะครับ เราก็จะ ไม่ทับถาดนะครับ เราเราเราก็จะไม่เอามาซ้อนกันสองชั้นนะครับ เดี๋ยวจะแยกถาดแล้วก็เอาไปวางไว้ในห้องมืดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องมืดกันนะครับ ว่าผมเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ช่องของบ้านพระพรต้นอ่อนผักบุ้งออร์แกนิกชาแนลด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมในการ ในครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ เป็นการแชร์ความรู้ให้กับคนที่นะครับ สนใจอยากจะปลูกต้นอ่อนผักบุ้งแต่ว่า ไม่มีความรู้นะครับแล้วก็ ไม่รู้จะไปดูที่ไหนที่ให้ความละเอียดนะครับ ให้ความชัดเจนได้เหมือนของช่องเรานะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาดูได้นะครับผมนะครับ ในช่วงโควิดนี้ก็ช่วยๆกันไปครับผมนะฮะ โอเคนะครับระหว่างที่ผมไลฟ์สดนะครับใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับผมก็จะอธิบายไปแล้วก็ตอบคำถามไปด้วยนะครับอ่า ก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีคำถามนะครับอ่าผมจะ เข้าสู่กระบวนการนะครับ ของการดูแลต้นอ่อนผักบุ้งในช่วงวันที่สามตอนเย็นของวันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การเช็คน้ำของต้นผักบุ้งทุกครั้งเนี่ยเราควรจะเช็คประมาณช่วง หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นแล้วก็ถึงหนึ่งทุ่มนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราดูความดูเราทำทำนานแล้วเนี่ย เราดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับแต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ยใครยังไม่ชำนาญผมให้ดูประมาณนี้ไปก่อนนะครับจะมีระยะเวลาที่ควรจะเข้าไปดูแลของเขานะครับ เวลาการเข้าดูแลก็คือการเติมน้ำเข้าไปนั่นเองครับผมมาครับมาที่ดูถาดนี้เลยครับอ่าถาดนี้นะครับ เราซ้อนทับกันมานะครับ หนึ่งวันนะครับ ณนับจากเวลานี้ไปนะครับเราจะไม่เอาถาดมาซ้อนทับแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าต้นอ่อนบุ้งเนี่ยความยาวมันเท่าไหร่ ครับ เปิดให้ดูกันเลยนะครับ อ่านะครับถ้ายังไม่เปิดเนี่ยให้ดูข้างบนนะครับผมจะจะสังเกตว่านะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เปลือกของต้นอ่อนผักบุ้งบางต้นเนี่ยนะครับขึ้นมาชนขึ้นมาชนนะครับ ขึ้นมาชนอ่านะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ่า เปิดกันเลยครับ อ่านะครับ แต่สังเกตว่านะครับต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมันจะขึ้นมา ต้นที่ยาวที่สุดข้างบนนะครับมันขึ้นมาชนถาดด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับถาด เริ่มที่จะลอยแล้วนะครับอ่าถาดนะครับถาดเริ่มลอยแล้วครับ เอามือขยับนะครับได้สบายๆเลยนี่คือถาดเริ่มลอยพอถาดเริ่มลอยแบบนี้นะครับเราจะต้อง ไม่เอาถาดสองชั้นนี่มาซ้อนกันนะครับเราต้องแยกถาด เอาไป เดี่ยวๆแบบนี้นะครับ อ่า เพื่อที่จะให้เขาดันขึ้นมานะครับแต่ว่าถาดนี้ยังครอบอยู่นะครับอย่าเพิ่งเอาออกนะครับ เราจะครอบจนถาดเนี้ยลอยขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะครับอ่าลอยขึ้นมาประมาณสองนิ้วแล้วเราถึงค่อยเอาถาดออกนะครับ แต่ว่ายังให้อยู่ในห้องมืดเหมือนเดิมนะครับ ถาดนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มเริ่มดันขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะเปิดให้ดูนะครับ สังเกตนะครับว่า ต้นผักบุ้งเนี่ยบางจุดเนี่ยมันต่ำ บางจุดเนี่ยมันสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ครอบถาดนะครับ ต้นที่สูงเนี่ยเขาก็จะสูงนำโด่งไปเลยครับต้นที่ต่ำก็จะตามไม่ทันแต่ถ้าเกิดว่าเราครอบถาดเพื่อที่จะให้ ต้นสูงเขาชะลอรอต้นต่ำให้มันสูงมาเท่ากันนะครับ เขาก็จะโตเสมอกันทั้งถาดนะครับ
ให้สังเกตว่าต้นมันตรงแล้วตั้งแต่แรกที่เกิด
นะครับสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาเราเอาถาดออกตามกำหนดตามจังหวะให้พอดีเนี่ย ต้นเขาจะตรงตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่แรกเริ่มที่เราเพาะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาถาดออกคืนนี้นะครับเรา เรายังซ้อนทับกันอยู่สองถาดแบบเมื่อกี้นะครับ ต้นเขาก็จะเอียงแล้วก็งอครับเขาจะพยายามดันขึ้นมาถ้าดันขึ้นข้างบนไม่ได้เขาจะดันออกด้านข้างนะครับต้นก็จะล้มนะครับอ่า โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำแล้วยังไม่มีห้องมืดนะครับห้องมืดอาจจะยังไม่ใหญ่นะครับเอาอุปกรณ์ยังไม่พร้อม ผมมีเทคนิคง่ายๆครับสำหรับการทำห้องมืดง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นปลูกแค่ถาดสองถาดนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้เราไป เอาถุงถุงดำนะครับ หรือว่าถุงขยะในบ้านนี่แหละครับ เอามาใช้ นะครับ ถุงขยะนะครับถุงถุงดำเนาะ ความยาวของถุงอันนี้ก็คือสามสิบคูณสี่สิบนิ้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลุมไว้นะครับ คลุมแบบนี้นะครับถ้าเกิดขยะไม่มีห้องมืดนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีห้องมืดนะครับก็คลุมแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเห็นชัดๆนะครับ คลุมแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องหาอะไรนะครับมาทับนะครับ อาจจะเป็นไม้นะครับหรือว่าเป็นอิฐก้อนเล็กๆก็ได้นะครับทับเพื่อกันลมมันพัดแล้วก็ทำให้ถุงพลาสติกเนี่ยมันปลิวออกไปนะครับ เวลาวางยาวอ่าเวลาวางก็วางทับแบบนี้นะครับ อ่า ทับแบบนี้นะครับ ช่วงช่วงที่ยังทับยังครอบถาดอยู่ก็คือคุมไปทั้งถาดเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบหน่อยก็ไปซื้อนะครับ ลังกล่องพลาสติกแบบนี้มานะครับอ่า ประมาณแบบนี้นะครับ กล่องอันนี้นะครับ จะสามารถ ใส่ถาดทั้งถาดได้พอดี นะครับ เดี๋ยวเอียงให้ดูนะครับ กล่องนี้นะครับ จะใส่ถาดได้พอดีนะครับ อ่านะครับ คราวนี้ในหนึ่งกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำชั้นนะครับ ถาดก็จะวางได้ถาดเดียว วิธีทำชั้นง่ายๆนะครับเราก็แค่ นะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูตรงกลางนะครับเจาะรูตรงกลางแล้วก็ ใช้ ขึ้นอยู่กับขนาดรูนะครับว่ารูมันเท่าไหร่อันนี้รูมันประมาณครึ่งนิ้วนะครับผมก็จะใช้ท่อ พี วี ซี ครึ่งนิ้วเนี่ยสอดเข้าไป แบบนี้นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้ อ่าครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็สอดเข้าฝั่งนี้นะครับ เราก็จะได้ห้องมืดง่ายๆนะครับซึ่งจะวางถาดได้ สองใบนะครับคือ ใบที่หนึ่งนะครับ วางข้างล่างอ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูของจริงเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีห้องมืดนะครับแล้วก็เริ่มต้นปลูกน้อยๆนะครับ ถาดที่หนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้ อ่านะครับแล้วก็ ใช้ท่อขั้นตรงกลาง ถาดที่สอง วางไว้ข้างบนนะครับ แบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ เราใช้ฝาปิดนะครับปิดสนิทเลย อย่าปิดสนิทอย่าปิดสนิทนะครับ ให้ให้แง้มช่องออกมานิดหนึ่งให้อากาศความร้อนมันระบายออกมาได้นะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับให้ใช้สแลนนะครับสแลนความทึบแสงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คลุมด้านบนนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เราก็ไปซื้อสแลนมาประมาณสัก ความยาวก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็เอามาคลุมไว้
กล่องสีอะไรก็ได้ใช่ไหม
กล่องสีอะไรก็ได้ครับ เพราะว่ากล่องนั้นมันมีความหนานะครับกล่องมีความหนาถึงแม้จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ แสงก็เข้าได้โอกาสเข้าได้น้อยนะครับ
สรุปแล้วคือต้องเจาะกี่รู
อ่าอันนี้ครับผมใช้ผมวางสามถาดนะครับ สามถาดเนี่ยนะครับอ่าหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นอันนี้ เอาง่ายๆครับอันนี้อันนี้คือผมดัดแปลงใช้หลายอย่าง เจาะนะครับรูฝั่งละสองรูนะครับฝั่งละสองรูฝั่งฝั่งซ้ายสองรูฝั่งขวาสองรูนะครับ รูอื่นไม่ต้องสนใจนะครับคือจะมีแค่นี้นะครับ อ่าจะใส่ได้สองอัน
นั้นแหละ
นะครับมีแค่นี้นะครับไม่ต้องสนใจนะเพราะอันนี้ผมผม ผมดัดแปลงไปใช้อย่างอื่นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา ปลูกแค่สองถาดผมแนะนำให้สองถาดเนี่ยเจาะแค่ นะแค่นี้พอนะครับ ฝั่งนี้ สองรูนะครับซ้ายขวา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสองรูอ่าดูด้านข้างครับเห็นอย่างนี้นะครับอ่าจะเห็นว่าอันนี้ฝั่งนี้สองรูนะครับ ข้างละสองรูแล้วก็เอาไม้มาคั่นตรงกลางแค่นั้นเองนะครับ เวลาจะรดน้ำนะครับเราก็เอาถาดอันนี้ออกนะครับ แล้วเราลดถาดด้านล่างก่อนนะครับถาดด้านนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถาดตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า เราจะเช็คยังไงวิธีมีวิธีเช็คยังไงว่าควรจะออกจากห้องมืดแล้วนะครับอ่า ครับ เดี๋ยวนะครับวันนี้นะครับ ช่วงช่วงที่ ยังครอบถาดนะครับยังครอบถาด ถึงแม้จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับก็ต้องครอบไว้นะครับผมจนกว่าจะถึงวันที่ วันที่เขาเอาถาดออกนะครับเดี๋ยววันไหนที่จะเอาถาดออกดูยังไงเดี๋ยวติดตามในครั้งต่อๆไปนะครับ อ่า แต่วันนี้นะครับ ผมจะพานะครับ ถาดสองถาดนี้เข้าห้องมืดของผมเองนะครับ ก่อนที่จะเอาเข้าห้องมืดนะครับ เราจะต้องมาเช็คน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมามุมนี้ทีนะครับเราจะเช็คน้ำก่อนนะครับเราจะเติมน้ำก่อนเข้าห้องมืดนะครับ ทุกครั้งนะครับเวลาที่เราจะรดน้ำ เราจะต้องผมย้ำหลายครั้งเลยนะครับว่าก่อนจะรดน้ำเราต้องเช็คน้ำก่อน ครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าถาดเนี่ยค่อนข้างหนัก น้ำเนี่ย ต้นผักบุ้งเนี่ยกินน้ำน้อยนะครับอากาศวันนี้ไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับเรื่องของ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ ยังจำกันได้ไหมครับว่าวันแรกเนี่ย วันที่เราโรยเมล็ดเนี่ย ถาดหนักเท่าไหร่
ที่อยู่ในกล่องถาดข้างล่างต้องครอบไหม
ครอบทั้งสองถาด ถามว่าที่อยู่ในกล่องถาดข้างล่างต้องครอบไหมช่วงที่ครอบ ครอบทุกถาดนะครับไม่ว่าจะมีกี่ถาด นะครับครอบหมดเลย เดี๋ยวผมทวนนิดนึงนะครับ วันแรกที่เราโรยเมล็ดแล้วเราเราชั่งให้ดูเนี่ยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณถาดถาดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสามกิโลนะครับ อ่า ครับเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่ อันนี้หนักอยู่ที่ สี่จุดสอง กิโลนะครับ สามกิโล สามกิโลนั่นคือดิน ดินรวมถาดรวมเมล็ดตอนโรยวันแรก สี่กิโลมาจากอะไรบ้างเพิ่มอีก หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับก็คือนะครับ เมล็ดผักบุ้งนะครับ สามจุดห้า ขีดนะครับ เหลืออีกเท่าไหร่ครับ แปดขีดครึ่ง แปดขีดครึ่งก็คือน้ำหนักของน้ำนะครับ อ่า นะครับ อย่างนี้นะครับ น้ำหนักรวม สี่จุดสอง กิโลถือว่าน้ำพอแล้วนะครับถือว่าน้ำพอแล้ว สำหรับต้นอ่อนที่ต้นผักบุ้งที่มีอายุประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเช็ค เราเราเรายกเนี่ยเราจำเราจำน้ำหนักไว้นะครับอ่าเดี๋ยวดูอันนี้นะครับอันนี้หนักเท่าไหร่ อันนี้หนัก สามจุดแปด นะครับ อ่า สามจุดแปด อ่า สี่จุดศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ถาดเกยกันอยู่ อ่า ใกล้เคียงกันนะครับ ถาดทั้งสองถาดเนี่ยค่อนข้างที่จะหนัก เพราะน้ำเนี่ยระเหยน้อย เพราะฉะนั้นการเติมน้ำนะครับ เราก็แค่ พรมน้ำลงไป นะครับ มาดูวิธีการเติมน้ำนะครับ เราก็แค่ พรมน้ำลงไปนะครับ แค่นี้พอนะครับ อ่า นะครับ แค่นี้พอนะครับ อ่า เดี๋ยวดูอีกถาดหนึ่งนะ สำคัญนะครับตอนนี้เพราะว่าน้ำเราต้องเติมทุกวัน แต่ว่าไม่ได้เติมเท่ากันทุกวันนะครับ การเติมมากเติมน้อย เราต้องเช็คก่อน ยกถาดดูก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะมีกี่ถาด แล้วการระเหยของน้ำในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน การกินน้ำของต้นอ่อนพุ่งก็ในแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับ อากาศร้อนก็เหมือนคนเรา อากาศร้อนก็ต้องกินน้ำเยอะนะครับ อากาศชื้น อากาศเย็นก็กินน้ำน้อยนะครับ เรามีชีวิต ต้นอ่อนพุ่งก็มีชีวิตเหมือนกันนะครับ นะครับ ถาดที่สองนะครับ รดน้ำนะครับ ดูการรดน้ำนะครับ แค่นี้พอนะครับ ดูว่าตรงไหนที่เรายังยังพลาดไปนะครับ เราสามารถเติมเข้าไปได้นะครับ อย่างตรงนี้จุดนี้เมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ผมเติมน้ำน้อยๆนะครับ ผมก็จะเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ แค่นี้พอนะครับ จะสังเกตว่าการเติมน้ำของผมนะครับ น้ำจะไม่หยดลงก้นถาดนะครับ น้ำจะไม่ไหลออกจากถาดเลยแม้แต่หยดเดียวจากก้นถาด นะครับ ไม่มีไม่มีไม่มีหยดเลยนะครับ ตราบใดที่เราลดน้ำแล้วน้ำหยดลงก้นถาดแสดงว่าน้ำเยอะเกินไป ระวังเน่านะครับ ในช่วงที่ต้นสั้นๆนะครับ วิธีการรดน้ำจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ในช่วงที่ต้นยาว วิธีการรดน้ำรดน้ำจะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวติดตามเป็นช่วงๆต่อไปครับ รับรองว่าได้รู้กันแน่นอน นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราทำการปิดฝาเหมือนเดิม ปิดถาดครอบเหมือนเดิมนะครับ สังเกตนะครับว่าเนี่ยผมแค่มือแตะเบาๆเนี่ยถาดมันไปเลื่อนไปมาได้ เพราะว่า ต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมันค้ำครับ มันค้ำแล้วมันลอยอยู่ ถาดลอยอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ ก่อนแปดโมง เรามีนัดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดูว่า เรา ให้เขาอยู่ในห้องมืดหนึ่งคืนเนี่ยนะครับ ต้นอ่อนจะโตมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา เอาไปเข้าห้องมืดกันเลยครับ
ถ้าอากาศร้อนต้องรดน้ำมากกว่าหนึ่งครั้งใช่หรือเปล่า
ถ้าอากาศร้อน อากาศร้อนหรืออากาศอากาศร้อนเนี่ยนะครับ ต้นผักบุ้งจะกินน้ำเยอะกว่าปกติ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรครับว่ามันกินน้ำเยอะหรือกินน้ำน้อย ก็ต้องยกถาดนี่นะครับ ยกถาดมาเช็คดูนะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าถาดมันเบา แสดงว่าถาดนั้นนะครับ กินน้ำเยอะ ถ้าเกิดว่าถาดหนัก แสดงว่าถาดนั้นกินน้ำน้อย แต่ละถาดไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ นี่ก็มาห้องมืดของเรานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือห้องมืดของเรานะครับ เราก็จะใส่ถาดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็น เห็นไหมครับ เห็นเนาะนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นห้องมืดนะครับ ที่เราที่ผมนะครับใช้อยู่ อายุของห้องมืดตัวนี้นะครับ ก็ประมาณสามปีแล้วนะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ ประมาณสามปี วิธีทำก็ทำง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเปลี่ยนตัวนี้จากผ้าใบเป็นสแลนนะครับ เป็นสแลนความทึบ ความทึบแผงเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผม เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปผมจะมาเฉลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนมาใช้เป็นสแลนตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอามาอีกถาดหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ ให้ช่างให้ตากล้องเนาะ ให้ดูลักษณะโครงสร้างนะครับของชั้นของผมที่ใช้อยู่นะครับ ว่าทำยังไงอะไรยังไงครับ วัสดุทำง่ายๆครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรที่มันเยอะมากมายนะครับ ในช่วงเริ่มต้น ผมปลูกมานะครับ ก็ใช้ห้องมืดอันนี้มาตลอดเลยนะครับ ไม่ได้มีการทำอะไรที่มันยากขึ้นเลยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าผมเนี่ยทำอะไรง่ายๆนะครับทำง่ายๆเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปทำได้นะครับ อ่า ใครดูใครดูผมทำเนี่ย ผมเชื่อผมอยากจะให้รู้สึกว่า เฮ้ยดูแล้วทำนี้เหรอเราก็ทำได้อุ้ยทำนี้เหรอเราก็ทำได้ ผมอยากให้คิดแบบนี้ อยากให้รู้สึกแบบนี้มากกว่า ผมไม่อยากให้คิดว่า พอดูปุ๊บ โอ้โห อย่างนี้ก็ทำได้นะสิเขาก็ผมก็ทำได้นะสิแต่แต่ตัวคนดูอ่ะจะทำได้ยังไงนะครับ ผมไม่อยากคิดแบบนั้นนะครับ ผมอยากให้คิดว่า อ๋อ อย่างนี้เหรอทำได้ อยากให้คิดแบบ ให้คิดว่า คนดูแล้วคิดว่าทำได้ดีกว่าผมตัวด้วยซ้ำนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวรอผมแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ดูชั้นมืดไปก่อนนะครับอ่า มาแล้วครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ อันนี้จะเป็นถาดที่สองนะครับ อ่า ครับ ก็ซ้อนไว้นะครับ แบบนี้นะนะครับ ถาดที่เห็นข้างบนนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ อันนี้คือเป็นถาดครอบ เป็นถาดครอบของต้นหอบุ้งชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ออกจากห้องมืดแล้วนะครับ รับแสงได้หนึ่งวันแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เป็นรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่อันนี้อายุอยู่ที่หกวันนะครับ หกวัน พรุ่งนี้ดึงเปลือกออกแล้วก็มาลืนตัดนะครับ โอเคครับย้อนกลับมาตัวนี้นะครับ อ่าไฮไลท์ของเราก็คือสองถาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตาม ดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา เรามีนัดกันประมาณแปดโมงเช้านะครับก่อนแปดโมงเช้าเดี๋ยวก่อนไลฟ์สดเนี่ย ผมจะ อ่า อะไรนะเตือนบอกไปก่อนนะครับว่าแจ้งไว้ทางเพจก่อนนะครับบอกล่วงหน้าสักประมาณ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็
บอกล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง
เอาเปลี่ยนใหม่ครับบอกบอกก่อนล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะครับ confirm ก่อนล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะครับใครพร้อมก็เตรียมตัวเข้ามาดูได้นะครับผมใครไม่สะดวกก็สามารถเข้าไปกดดูได้ในช่องของ YouTube นะครับชื่อว่าบ้านพระพรต้นอ่อนผักบุ้งออร์แกนิกนะครับผมผมก็จะลงคลิปทั้งหมดไว้ที่นั่นนะครับก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ โอเคนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับติดตามช่องของบ้านพระพร ต้นอ่อนผักบุ้งออร์แกนิกด้วยนะครับใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็ ส่งข้อความมาใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าไปเม้นในช่อง YouTube ก็ได้โทรเข้ามาโดยตรงก็ได้ครับโดยที่โทรเข้ามาที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ แปด สี่ หก หก สอง ศูนย์ ศูนย์หรือเข้าไปในเพจชื่อเพจกับชื่อช่อง YouTube เป็นชื่อเดียวกันนะครับก็คือบ้านพระพรต้นอ่อนผักบุ้งออร์แกนิกนะครับผม ไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับแอดเข้ามาได้นะครับสอง เก้า สาม สอง เจ็ด สอง ห้านะครับ มีคำถามอะไรก็ทักเข้ามาได้ นะครับวันนี้มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับการไลฟ์สดในวันนี้ นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไม่มีอะไรก็ ถ้านึกได้นะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน เหมือนเดิมนะครับรักษาสุขภาพนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ คืนนี้นะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม สำหรับผมเดเลกคำคงเจ้าของแบรนด์บ้านพระพรต้นอ่อนผักบุ้งออร์แกนิกก็ต้องขอลากันไปก่อนครับผมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ